ค่ะสวัสดีค่ะนางสาวพิชยพันธ์นามวงศานะคะชื่อเล่นชื่อก้อยนะคะ การได้เข้ามาเรียนในคอร์สของอาจารย์พลสอนนะคะ มันเป็นคอร์สที่สนุกมากๆ อาจารย์สอนเข้าใจมากแล้วก็รู้เรื่อง จากคนที่ไม่มีพื้นฐานอะไรเลย เป็นเอ่อกลับกลายเป็นคนที่อยากจะเรียน อยากจะเก่งในเลขเจ็ดตัวเก้าฐาน ก็ เลย ซื้อคอร์สเนี่ย ในการประกอบอาชีพเนี่ยค่ะได้ประโยชน์มากๆ แล้วก็คอร์สนี้คุ้มคุ้มสุดๆ โคตรคุ้ม โคตรคุ้มเลยจริงๆ คือหนึ่งได้กับตัวเอง อาจารย์ชี้เป้าช่องรวย น้องก้อยต้องรวยทำเป็นโหราศาสตร์ น้องก้อยต้องรวยอาชีพนี้โดนใจสุดๆ แล้วก็เลยได้ตัดสินใจเรียนพื้นฐานกับอาจารย์นะคะ แล้วก็พื้น มืออาชีพกับอาจารย์ ส่วนคอร์สความรักอันนี้ไม่แน่ น้องก้อยอยากให้อาจารย์เจาะเข้าไปเลยค่ะ เจาะเรื่องความรักของน้องก้อยเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ